สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวกที่ทำงานร่วมกับศูนย์วิจัยสาขาอื่นของมหาวิทยาลัยฮัมบวกเพื่อพัฒนางานวิจัยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 25 มิถุนายน 2568 เวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองดิงเกบูลไปท่าอากาศยานมิวนิกนครมิวนิกเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเที่ยวบินที่ LH 2062 เสด็จพระราชดำเนินไปนครฮัมบวร์กใช้เวลาบิน1ชั่วโมง15 นาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนางสาวชมพูนุชชมพูคำอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินนายสเตฟานคาสเตนโครนกงสุลกิติมศักดิ์ณนครฮัมบวร์กเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วันที่ 26 มิถุนายน 2568 เวลา 8:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมงบลองเฮาส์เมืองฮัมบวร์ก อาคารนิทรรศการนี้สถาปนิกชาวสเปนผู้ออกแบบได้แรงบันดาลใจจากรูปทรงของกล่องปากกาสีดำลายเส้นเทือกเขาเปิดเมื่อปี 2565 นิทรรศการเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมการเขียนและกระบวนการผลิตเครื่องเขียนที่มีความประณีตภายใต้แนวคิด Inspire Writing สะท้อนความสำคัญของการเขียนที่มีต่อมนุษย์และสังคมนิทรรศการปากกามงบลองเริ่มตั้งแต่ปากกาหมึกซึมโบราณไปจนถึงรุ่นล่าสุดกลยุทธ์การสร้างยี่ห้อให้เป็นที่รู้จักที่มาของตราสัญลักษณ์มงบลองและการยกระดับมาตรฐานด้านคุณภาพปากการุ่นสำคัญของมงบลองเช่นปากกาที่นำเขาสัตว์แกะสลักมาตกแต่งตัวด้ามและปากกาที่ประดับด้วยอัญมณีบริษัทผลิตปากกามงบลองก่อตั้งขึ้นที่นครฮัมบวร์กเมื่อปี 2449 เริ่มใช้ชื่อยี่ห้อมงบลองปี 2453 มีที่มาจากยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาแอลป์ตอนแรกออกแบบสัญลักษณ์เป็นจุดสีขาวและได้พัฒนาเป็นรูปดาวจนกลายเป็นเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนในปี 2476 ต่อมาขยายผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เครื่องหนัง เครื่องประดับ นาฬิกาและน้ำหอม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการผลิตหัวปากกา เช่น การขัดปากกา การประทับตราลงบนหัวปากกา การผ่าปลายปากกาหมึกซึม และสาธิตการทดสอบปากกาด้วยการเขียนบนกระดาษโดยผู้เชี่ยวชาญ การทำปากกาแสดงสัญลักษณ์ทางสังคม เริ่มจากนำความรู้ทางวิศวกรรมมาพัฒนาเป็นสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จากนั้นนำศิลปะการออกแบบและประวัติศาสตร์มาพัฒนาร่วมกัน ประดิษฐ์รวมในปากกาด้ามเดียว ปากกาไม่ใช่เพียงเครื่องเขียน แต่คือการรวมความรู้ไว้ในสิ่งของชิ้นเดียวที่สะท้อนความคิดและการพัฒนาของมนุษย์ ส่วนการเขียนเป็นช่องทางการสื่อสารไม่ใช่เพียงการบันทึก แต่อีกด้านคือการดึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เหตุการณ์ และบริบทแวดล้อมมาเขียน การสื่อสารทำให้เราเข้าใจกัน และเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆทางสังคมว่าเป็นอย่างไร การเขียนเกี่ยวข้องกับอีกหลายเรื่อง เช่น ระดับการใช้ภาษา ลายมือ เครื่องมือที่ใช้ให้เหมาะกับการสื่อสารแต่ละประเภท และการเขียนทำให้สังคมมีแนวลึกที่สืบเนื่องเป็นข้อมูล และอีกส่วนให้คนคิดต่อได้ เวลา 13:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก ในวิทยาเขตบาเรนเฟล ศาสตราจารย์ดร.ทีโลบือมัน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก ศาสตราจารย์ดร.คราวเชงสต็อก หัวหน้ากลุ่มวิจัยประจำสถาบันด้านฟิสิกส์ควอนตัม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวร์ก เป็นศูนย์ชั้นนำในการถ่ายภาพเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ที่เกิดขึ้นในระดับโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอน เพื่อค้นหาพื้นฐานความรู้ใหม่ทางฟิสิกส์ เคมี และชีวภาพ ศูนย์นี้ทำหน้าที่ประสานงานวิจัยลักษณะสหวิทยากับศูนย์วิจัยหลากสาขาของมหาวิทยาลัยฮัมบวร์กให้มาทำงานร่วมกัน ได้แก่ ศูนย์วิจัยขั้นสูงด้านเคมีชีวอินทรีย์ ศูนย์โครงสร้างนาโนผสม และสถาบันด้านฟิสิกส์ควอนตัม เกิดการสร้างสรรค์งานวิจัยและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ สามารถนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ได้ต่อไป เช่นการคัดกรองยามาแล้วถึง 9,000 รายการการสร้างเซ็นเซอร์ควอนตัมเพื่องานตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วง การสร้างคิวบิตของควอนตัมคอมพิวเตอร์เป็นต้น ศูนย์วิจัยขั้นสูงด้านเคมีชีวอินทรีย์ มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก สามารถพัฒนากระบวนการควบคุมภาพถ่ายความเร็วสูงพิเศษของโมเลกุลขนาดใหญ่ทางชีวภาพได้ ด้วยแสงเลเซอร์ห้วงแคบพร้อมกันได้ทุกโมเลกุล ทำให้มองเห็นวิดีทัศน์ของโปรตีน DNA และไวรัสเป็นต้น เพื่อประโยชน์ของการค้นคว้าทางการแพทย์ และให้ประชาชนเข้าถึงการค้นคว้าที่ซับซ้อนดังกล่าว มหาวิทยาลัยได้จัดประกวดภาพจากการวิจัยมาจัดแสดงเชิงศิลปะ เรียกว่า Art and Science แสดงงานศิลปะการถ่ายภาพโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอน ด้วยเทคโนโลยีการถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ หรือ Ultra Fast Imaging เป็นเทคนิคการบันทึกเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากในระดับเฟรมโตวินาที 10-15 วินาที เทคนิคนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นภาพกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางฟิสิกส์ เคมีและชีวภาพ ระดับโมเลกุล อะตอม หรืออิเล็กตรอน ซึ่งมีขนาดเล็กมากในย่านนาโนเมตร กระบวนการดังกล่าวนี้จะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จนไม่สามารถบันทึกได้ด้วยการถ่ายภาพเคลื่อนไหวจากกล้องถ่ายภาพยนตร์ หรือกล้องปกติที่เราคุ้นเคยการถ่ายภาพต้องอาศัยห้วงของแสงเลเซอร์ความเข้มสูงที่แคบมากในระดับเฟรมโตวินาที จึงจะสามารถจับภาพแต่ละเฟรมของการเปลี่ยนแปลงได้ทัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการฟิสิกส์แสงและโรงเรียนที่อาคารห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ตั้งขึ้นเพื่อกระตุ้นเยาวชนให้เกิดความสนใจและสงสัยในวิทยาศาสตร์ทำหน้าที่ลดช่องว่างระหว่างโรงเรียนกับมหาวิทยาลัย การวิจัยกับการสอนห้องปฏิบัติการนี้ให้ประสบการณ์ฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ให้ผู้มาเยี่ยมชมได้ค้นหาและวิจัยเอง ทำให้เข้าใจว่านักวิทยาศาสตร์คิดอย่างไร ทดลองอย่างไร ช่วยให้คนทั่วไปเข้าใจเทคโนโลยีชั้นสูงได้ ทอดพระเนตรการสาธิตการใช้แสงเลเซอร์จับอะตอมให้นิ่ง ส่งผลให้อุณหภูมิของอะตอมเย็นลงไปที่ระดับ 0 องศาเคลวิน หรือ -273 องศาเซลเซียส การนำเซลล์มะเร็งมาแยกแยะ DNA และการถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ ด้วยแสงเลเซอร์ที่ได้จากเครื่องอิเล็กตรอนอิสระของยุโรป ร่วมกับสถาบันวิจัยเดซี่ และสถาบันวิจัยมักพลังด้านโครงสร้าง และพลวัตของสสาร การทำงานร่วมกันของสหสาขาวิชาการที่เกี่ยวข้องเป็นแนวทางสำคัญในปัจจุบัน โดยเฉพาะงานวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยี เพราะปัญหาส่วนใหญ่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันหลายด้าน ไม่สามารถใช้ความรู้จากแค่สาขาเดียวได้ การร่วมมือกันจะได้คำตอบที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุม เกิดงานวิจัยใหม่ นำไปสู่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มีประโยชน์มากขึ้น
Destroy the cloud. Hence, we only get one shot.
ในตอนค่ำเสด็จพระราชดำเนินไปหอแสดงดนตรีเอลฟิลฮาร์โมนีทอดพระเนตรคอนเสิร์ตของวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งเมืองมอนทรีออลและการแสดงเปียโนของนายอเล็กซองกองโตโร เป็นการแสดงร่วมกันของวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งเมืองมอนทรีออลอำนวยเพลงโดยนายยานิกเนเซสแกงและนายอเล็กซองกองโตโร นักเปียโนดาวรุ่งผู้มีชื่อเสียงระดับโลก หอแสดงดนตรีอยู่บริเวณท่าเรือฮัมบวร์กมี 3 ห้อง คือห้องแสดงดนตรีใหญ่อยู่ระหว่างชั้น 12-16 สูง 50 เมตร ขนาด 2,100 ที่นั่ง ห้องแสดงดนตรีเล็ก 550 ที่นั่ง ไคสตูดิโอขนาด 170 ที่นั่ง และพลาซ่ามีบันไดเลื่อนแนวโค้งยาว 80 เมตร บริเวณพลาซ่ามองเห็นทิวทัศน์รอบนครฮัมบวร์กได้ ดนตรีคลาสสิกคือศิลปะอย่างหนึ่ง แสดงถึงปัญญาของมนุษย์ไม่ใช่แค่เสียงเพราะหรือการบันเทิงเท่านั้น แต่เป็นเครื่องสะท้อนความคิด ความรู้สึก และวัฒนธรรมของยุคสมัยนั้นๆ ดนตรีเป็นเครื่องประดับของสังคมที่มีวัฒนธรรม สังคมที่ให้ความสำคัญกับดนตรี มักเป็นสังคมที่มีความเจริญทั้งสติปัญญาและอารมณ์ มนุษย์มีจังหวะอยู่ในตัวเสมอ อยู่ที่ว่าจะฟังเพลงชนิดไหน แต่ละบทเพลงเหมือนการเขียนเรียงความให้รู้สึกอย่างไร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองฮัมบวร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี